เลือกใช้เครื่องมือการบูรณาการเชื่อมโยงแผนหรือ One Plan นะครับ เป็นเครื่องมือหลักในการเคลื่อน
แต่ละบ้านเนี่ยเราจะทำยังไง เป็นปัญหาต้องแก้ไขหรือต้องเสริมกันอย่างไรนะครับ
จังหวัดให้มีการทำงานที่มีผลสัมฤทธิ์สูง ครั้งที่ 1 คนที่ประชุมพิจารณารายงานประชุม หากท่านใดมีท่านใดประสงค์จะแก้ไขจะถือว่าให้การ
หนังสือ ให้รายงานการประชุมไปหรือเปล่าที่สองครับเรื่องรับรองรายงานการประชุมคราวที่แล้วเชิญฝ่ายเลขาครับเวียนไปตั้งเมื่อไหร่
เรียนไปแล้วใช่ไหมเรียนไปแล้วครับ จากการประชุมครั้งที่ผ่านมาฝ่ายเลขานุการได้พุธที่ 1 ธันวาคม 2564
เลขาได้เวียนรายงานการประชุมไปแล้วนะครับตั้งแต่ 9 ธันวาคมครับ ดังนั้นก็ ฝากท่านดูนะหากมีการ
การพัฒนาตามแบบฟอร์มที่สำนักงานกพลและกระทรวงมหาดไทยและสำนักงานกพลพิจารณาซึ่งฝ่ายเลขานุการเนี่ยพัฒนาเนี่ยตามแบบที่กำหนดส่งให้ สำนักงานกพลและกระทรวงมหาดไทยเรียบร้อยแล้วครับ
ไปที่กระทรวงมหาดไทย
ส่วนสุดท้ายนะครับ
อะไรที่ เป็นปัญหาต้องแก้ไขหรือต้องเสริมกันอย่างไรนะครับ ที่เราเสนอไปครับ
สุดนะครับได้คัดเลือกประเด็นจนลดความเหลื่อมล้ำและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงติดฐานรากครับกพลเนี่ยได้กำหนดเครื่องมือหรือทั้งนี้ก็ได้จัดส่งไลฟ์โดยมีตัวชี้วัดอยู่ที่60%ของกลุ่มเป้าหมายที่รับการพัฒนากระทรวงมหาดไทยและสำนักงานกพลมีข้อท้วงติงในส่วนของตัวชี้วัดตัวนี้กลับมานะ
โดย เราคาดว่าจะได้รับก็คือเชิงปริมาณนะ สามารถวัดได้นะกิจกรรมจังหวัดนะครับ เรามีกลุ่มเป้าหมายกี่คน กี่ครัวเรือน
ที่ 4.1 นะครับให้ทางท่านปช.ได้ นำเสนอ ต้นทับ 5.4 ครับ
สรุปว่าข้อเสนอเรามี864นะ เพราะฉะนั้น
ค่ะที่จะขับเคลื่อนปีนี้ค่ะ
80 650ครัวเรือนนะ ครับ
ค่ะ ถ้าตามในระบบ TPMAP ตอนนี้ค่ะ
ก็คือเราจะทำ ไม่เกิน80ประมาณ600นะ เอา600กว่าโยมเพิ่มใน 30,000 กว่าเนี่ยกี่คนนะกี่ครัวเรือน
เป้าหมายตามระบบ TPMAP ของจังหวัดเรานะคะที่ได้ผ่านการรับรองของศูนย์ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย เรามี